จะเย็บ กับปกเชิ๊ตให้ดูนะ เอ่อ กับปกยังไงให้มันแหลม คอเชิ๊ต จะมีความแหลม ก่อนอื่นปกตัวนี้จะไม่ใส่ผ้าแข็งนะ แล้วแต่ลูกค้า อันนี้เรากับปูกาวอ่อน ปูกาวอ่อนเสร็จกลิ้ง กลิ้งมาตัดผ้าสองชิ้นเนี่ยนะ ตัดหัวผ้าแต่งหัวผ้าให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดกลางเป็นหลัก ตรงกลางเนี่ยนะ กัดเป็นหลัก แล้วก็กัดห่างๆเอาไว้แค่นี้พอ ทีนี้เวลาเย็บ อันนี้จะเป็นด้านโชว์ใช่ไหมคะ ด้านที่เราปูกาว ด้านปูกาวเนี่ยต้องให้มันหย่อนนิดนึง ถ้าด้านปูกาวหย่อน ด้านล่างก็คือต้องตึงนะคะ ต้องตึง เราตัดหัวผ้าเนี่ยเท่ากันแล้ว เราก็ดึงข้างล่างเนี่ย ให้หัวผ้ามันออกมานิดนึง ดึงแผ่นล่างเนี่ย ให้มันตึงนิดหน่อย ตึง ตึงนิดหน่อยนะ อย่าตึงมาก แล้วพอเย็บมาจน จะถือฝี ฝีเข็มสุดท้ายเนี่ยหยุด แล้วก็ยกตีนผีขึ้น เอาด้าย เอาด้ายสอดเข้าไปจากหนึ่งเส้น เราพับมาเป็นสองเส้น สอดเข้าไปนะ แล้วก็เดินมาหนึ่งตีนผี แล้วยกตีนผีทีหนึ่ง ด้ายที่เราสอดเนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นสี่เส้น มัด กันมันหลุด มัดแล้วก็ เอาเข้าไปข้างใน มันก็จะอยู่ที่ฝีเข็มสุดท้ายนะ เชือกเส้นเส้นเนี้ยจะเอาไว้กระตุกผ้าตอนกลับปกให้แหลม แล้วเราก็เย็บต่อ อย่าลืมนะ ดึงแผ่น ดึงแผ่นล่างให้ตึงนิดนึง จะถือฝีเข็มสุดท้ายหยุดนะคะ หยุดก่อนถึงฝีเข็มสุดท้าย หนึ่งฝีเข็ม แล้วก็ตัดด้ายเข้าไปสอดเหมือนเดิม ใช้ได้เป็นได้คู่นะ ถ้าได้เดี่ยวเนี่ย เดี๋ยวก็ตุกแล้วมันจะขาด ได้คู่พอ สอดเข้าไปกลับมามันก็จะเป็นสี่เส้น มันจะเข้าไปอยู่ข้างในนี้ ตัดหัวผ้าให้เล็กเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องขีด ขีดแล้วทีนี้ไปรีด เวลารีดเนี่ยล้ม ล้มหาด้านโชว์อย่างเงี้ยนะ อันนี้เดี๋ยวจะกลับให้ดูเลยว่าที่เมื่อกี้ เราสอดด้ายเข้าไปเนี่ย พอเรารีดเนี่ยมันจะแหลมอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องจับ อันนี้ยังไม่ได้รีดนะ จับแล้วก็กลับมา เวลากลับมาเนี่ย กระตุกด้ายอันเนี้ย กระตุกเบาๆนะ เห็นไหมมันก็จะแหลม เห็นไหม แหลมนะ โอเคนะ